สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา พูดถึงการวิเคราะห์รายงานการประเมินตนเองของโรงเรียนรอบที่ 3 ค่ะ ความหมายของการจัด รายงานการประเมินตนเองนะคะ คือการจัดทำรายงานการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ในรอบปีที่ผ่านมาที่เป็นผลมาจากการดำเนินงานทั้งหมดของสถานศึกษา ซึ่งควบคุมมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและนำเสนอรายงานแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษาก็เพื่อนำเสนอผลการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ในรอบปีที่ผ่านมาต่อคณะกรรมการสถานศึกษา หน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเปิดเผยต่อสาธารณชน และเพื่อเป็นฐานข้อมูลของสถานศึกษาในการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในปีต่อไป และเป็นฐานข้อมูลสำหรับรองรับการประเมินคุณภาพภายนอกค่ะ ต่อมานะคะคือขั้นตอนการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา โดยมี 6 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะคือ แต่งตั้งคณะทำงาน 2. รวบรวมข้อมูลสารสนเทศ 3. เขียนรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา 4. นำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษา พิจารณาให้ความเห็นชอบ 5. รายงานและเปิดเผยต่อผู้เกี่ยวข้อง 6. องค์ประกอบของรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา องค์ประกอบของรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษานะคะ ก็จะมีส่วนที่1นะคะ ข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานก็จะมีข้อมูลทั่วไป ข้อมูลครูและบุคลากร ข้อมูลนักเรียน สรุปข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา ผลการทดสอบระดับชาติของผู้เรียน สรุปการใช้แหล่งเรียนรู้สถานศึกษา
ในและภายนอก
ข้อมูลงบประมาณ สภาพชุมชนโดยรวม สรุปผลการประเมินจากหน่วยงานภายนอกและข้อเสนอแนะ เป็นต้น ส่วนที่2นะคะ ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา โดยจะมี 4 มาตรฐานนะคะ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ 2 ขบวนการบริหารและการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มาตรฐานที่ 3 ขบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มาตรฐานที่ 4 ระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลและผลการประเมินภาพรวมค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะคือสรุปผล แนวทางการพัฒนาและความต้องการการช่วยเหลือก็คือ จุดเด่น จุดควรพัฒนา แนวทางการพัฒนาในอนาคต ความต้องการการช่วยเหลือ และส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่ 4 นะคะคือ หลักฐานข้อมูลสำคัญหรือเอกสารต่างอ้างอิงต่างๆในด้านต่างๆ ตัวอย่างการเขียนรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษานะคะ ที่เราได้ยกตัวอย่างมานะคะ คือนำมาจากโรงเรียนพระหฤทัยนะคะ จากเห็นจากได้จากสไลด์นะคะ ก็คือจะมีชื่อของโรงเรียนนะคะ คือโรงเรียนพระหฤทัยจะตั้งอยู่ที่เลขที่ 225 ถนนเจริญประเทศ ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50100 สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ข้อมูลเป็นดังข้างต้นนะคะ แล้วก็เปิดสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงมัธยมปีที่ 6 ค่ะ ต่อมานะคะคือแนวทางการจัดการศึกษาค่ะ ก็จะมีปรัชญาทางการศึกษา ความรู้นำ คุณธรรมเลิศ เชิดศักดิ์ศรี วิสัยทัศน์นะคะ ก็คือโรงเรียนพระหฤทัยก้าวไกลด้วยคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานจิตตอารมณ์ รักและรับใช้ เอกลักษณ์นะคะ รักและรับใช้ อัตลักษณ์คือสุภาพ อ่อนน้อม เมตตา พันธกิจนะคะก็จะมีอยู่ 5 ข้อนะคะ คือ 1. จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนมีพัฒนาการด้าน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด 3. พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา 4. ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรครูในการจัดขบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 5. พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น
สไลด์ต่อมานะคะจะเป็นตัวอย่างการเขียนรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือว่า Self Assessment Report ข้อมูลบุคลากรของสถานศึกษา ตารางแรกนะคะจะเป็นจำนวนบุคลากรจำแนกตามหน้าที่ เพศ วุฒิการศึกษา อายุ และประสบการณ์ ซึ่งสามารถจำแนกได้ดังตารางเลยค่ะ ซึ่งจะมีจำนวนครูที่สอนวิชาตรงเอก 129 คน คิดเป็นร้อยละ 98.47 จำนวนครูที่สอนตรงความถนัด 2 คน คิดเป็นร้อยละ 1.53 ไม่มีสาขาที่ขาดแคลนครูวิชาค่ะ ค่ะ ตารางต่อมานะคะ จะเป็นจำนวนครูผู้สอนแยกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และค่าเฉลี่ยจำนวนชั่วโมงในการสอนของครู1คน ตารางต่อมานะคะ จะเป็นจำนวนนักเรียนจำแนกตามระดับชั้น เพศ ปีการศึกษา 2560 รวม 1,712 คน ตารางต่อมานะคะ จะเป็นนักเรียนลักษณะพิเศษจำแนกตามคุณลักษณะ คือมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนรวมที่มีคุณลักษณะความสามารถพิเศษ 499 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมดที่มีคุณลักษณะความสามารถพิเศษจำนวนทั้งหมด 146 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมดที่มีคุณลักษณะความสามารถพิเศษรวมทั้งหมด 260 คน ตารางต่อมานะคะจะเป็นจำนวนนักเรียนในแต่ละระดับชั้นเรียนที่ผ่านหรือไม่ผ่าน การประเมินความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะตามหลักสูตร และมีสุขภาพตามเกณฑ์ ตารางแรกนะคะจะเป็นผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนปีการศึกษา 2560 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เกณฑ์ดีเยี่ยมเฉลี่ย 75.97 เกณฑ์ดีเฉลี่ย 7.50 เกณฑ์ผ่านเฉลี่ย 16.53 ซึ่งผ่านเกณฑ์ร้อยละ 100 ตารางต่อมานะคะ จะเป็นตารางคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คือสรุปผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกระดับชั้น ปีการศึกษา 2560 ตารางต่อมานะคะ จะเป็นผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามหลักสูตร ประจำปีการศึกษา 2560 มีสมรรถนะทั้งหมด 5 ด้าน ด้านที่ 1 ความสามารถในการสื่อสาร 2. ความสามารถในการคิด 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สรุปนะคะคือระดับคุณภาพดีมาก คิดเป็นร้อยละ 65.40 ระดับคุณภาพดีคิดเป็นร้อยละ 30.81 ระดับคุณภาพพอใช้คิดเป็นร้อยละ 3.65 และระดับคุณภาพปรับปรุงคิดเป็นร้อยละ 0.17 ซึ่งร้อยละที่ผ่านเกณฑ์ระดับดีขึ้นไป คิดรวมทั้งหมด 96.21 ค่ะตารางต่อมานะคะ เป็นตารางแสดงการประเมินหน้าสุขภาพของนักเรียนโรงเรียนพระหฤทัยปีการศึกษา 2560 ซึ่งจากการประเมินหน้าสุขภาพของผู้เรียน ตามเกณฑ์มาตรฐานภาวะโภชนาการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้น 1,712 คน พบว่านักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน คิดเป็นร้อยละ 90.24 และนักเรียนที่มีน้ำหนักไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานคิดเป็นร้อยละ 9.76 ค่ะ
ศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือว่า โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2560 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด ระดับสังกัดสช.และระดับประเทศ พบว่าวิชาภาษาไทยมีคะแนนมากที่สุด รองลงมาคือวิชาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ตามลำดับ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือว่า โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2560 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พบว่าวิชาภาษาไทยมีคะแนนสูงที่สุด รองลงมาคือวิชาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ตามลำดับ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือว่า โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2560 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พบว่าวิชาภาษาไทยมีคะแนนมากที่สุด รองลงมาคือสังคมศึกษา ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ตามลำดับ ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในมาตรฐานที่ 1 เกี่ยวกับคุณภาพของผู้เรียน พบว่ามีระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม โดยกระบวนการพัฒนา โรงเรียนพระหฤทัยมีกระบวนการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้แก่การพัฒนาความสามารถในด้านการอ่านและการเขียน โดยได้จัดทำโครงการเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรครูจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ได้แก่ กิจกรรมการเล่าเรื่อง การแสดงบทบาทสมมุติ เป็นต้น และยังส่งเสริม เพื่อฝึกทักษะด้านการคิดคำนวณในทุกรายวิชา เช่น การเปรียบเทียบ การคิดวิเคราะห์ รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ โดยจัดทำโครงงานในรายวิชาต่างๆ เป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง กระบวนการพัฒนาได้มีการจัดทำโครงการวันวิชาการ โดยการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้งนี้โรงเรียนยังได้ปลูกฝังเจตคติที่ดี เตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อให้กับผู้เรียน โดยการให้ความรู้และทักษะในการฝึกงานหรือการทำงานผ่านกิจกรรมแนะแนว โดยได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาวิชาการเพื่อลูกหลานสู่มหาวิทยาลัย ผลการดำเนินงาน ผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ปีการศึกษา 2560 พบว่า ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน คิด และเขียนได้เหมาะสมตามระดับชั้น มีคุณภาพอยู่ในระดับดี ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้านความสามารถในการคิด ปีการศึกษา 2560 พบว่าผู้เรียนมีความสามารถด้านการคิด มีคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้านความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ปีการศึกษา 2560 พบว่าผู้เรียนมีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เหมาะสมตามระดับชั้น มีคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม ค่ะ จากตารางนะคะจะเป็นผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือว่า O-NET นะคะ โดยสรุปได้ว่าผู้เรียนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น หรือมีคุณภาพเป็นไปตามเป้าหมาย มีคุณภาพอยู่ในระดับดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสรุปผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกระดับชั้นในปีการศึกษา 2560 ค่ะ สามารถสรุปได้ว่าผู้เรียนมีความประพฤติด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม จิตสังคมและจิตสำนึก ตามที่สถานศึกษากำหนด ซึ่งมีคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยมค่ะ ต่อมาคือจุดเด่นนะคะ จากผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครบทุกด้าน พบว่าผู้เรียนมีจุดเด่นหลายด้าน ควรค่าแก่การส่งเสริม ได้แก่ 1. ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ไขปัญหา และนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม 2. ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 3. ค่าเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติของผู้เรียนมีพัฒนาการที่สูงขึ้น 4. ผู้เรียนมีความรู้ทักษะและเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น 5. ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง 6. ผู้เรียนมีความสุภาพ อ่อนน้อม เมตตา มีจิตอาสา รักและรับใช้จนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน 7. มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 8. ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย 9. ผู้เรียนยอมรับเหตุผลความคิดเห็นของผู้อื่น และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 10. ผู้เรียนมีวิธีการรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรง 11. ผู้เรียนมีวิธีการป้องกันตนเองจากการถูกล่อลวง ข่มเหง หรือรังแก 12. ผู้เรียนไม่เพิกเฉยต่อการกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ต่อมาจะเป็นจุดที่ควรพัฒนานะคะ ได้แก่ 1. มีการพัฒนาความสามารถในด้านการคิดคำนวณให้เหมาะสมตามวัย 2. การพัฒนาค่าเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติของผู้เรียนทุกระดับชั้นให้สูงขึ้น หรือคุณภาพเป็นไปตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ 3. การพัฒนาทักษะของการรักษาอารมณ์และสุขภาพจิตให้ดีอยู่เสมอด้วยกิจกรรมหรือว่าโครงการที่เหมาะสม 4. การพัฒนาด้านจุดเน้นของผู้เรียนในปีการศึกษา 2561 ได้แก่การพัฒนาในการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และมีการพัฒนาผู้เรียนในด้านมารยาททั้งมารยาทขั้นพื้นฐานและมารยาททางสังคมให้ดีมากยิ่งขึ้น มาตรฐานที่ 2 เกี่ยวกับกระบวนการบริหารและการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม กระบวนการพัฒนาโรงเรียนพระฤทัยมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ มีภาวะเป็นผู้นำ สามารถปฏิบัติงานตามบทบาทได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาและพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ โดยการวิเคราะห์สภาพปัญหาจากผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมาด้วยกระบวนการ SWOT เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น โดยได้จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนพระฤทัยเป็นระยะเวลา 3 ปีโดยครอบคลุมประเด็นสำคัญได้แก่ การพัฒนาวิชาการที่เน้นผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างเป็นระบบ โดยเปิดสอน 3 ภาษาได้แก่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน มีโครงการและกิจกรรมรองรับ คือโครงการพัฒนาภาษาสู่สากล โครงการพระฤทัยร่วมใจรักการอ่าน โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพเพื่อลูกหลานสู่มหาวิทยาลัย โดยจะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และจัดห้องเรียนที่เน้นการเรียนภาษาอังกฤษ โดยมีกระบวนการดำเนินงานที่ชัดเจนเป็นระบบตามกระบวนการ PDCA โดยได้จัดทำโครงการที่เรียกว่าจัดทำสื่อการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระ เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาที่สอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเอื้อต่อกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นไปตามหน่วยการเรียนรู้ โครงการพัฒนาศักยภาพครูตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในการปฏิบัติงานโครงการพัฒนาครูสู่การศึกษาในศตวรรษที่ 21 ด้วยภาษาและเทคโนโลยี เพื่อให้ครูได้มีโอกาสพัฒนาตนเองทางด้านภาษาและเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์กับครู โดยสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยมีกระบวนการดำเนินการตรวจติดตามคุณภาพภายในสถานศึกษาที่ชัดเจนด้วยกระบวนการ PDCA ผ่านโครงการการตรวจติดตามคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจติดตามคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำแผนการตรวจติดตาม ตารางการตรวจติดตาม และผลการตรวจติดตามทั้งภายในฝ่ายและภายในสถานศึกษา ผู้อำนวยการลงนามรับรายงานผลการตรวจติดตามคุณภาพภายในฝ่ายและภายในสถานศึกษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายกำกับติดตาม และประเมินผล นำปัญหาหรือว่าข้อเสนอแนะจากการตรวจติดตามคุณภาพภายในสถานศึกษา เข้าประชุมทบทวนในคณะกรรมการบริหารภายใน เพื่อร่วมกันแก้ไขอย่างต่อเนื่องภาคเรียนละ1ครั้ง
ผลการดำเนินงานนะครับ 1. โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการการพัฒนาของโรงเรียน นโยบายการปฏิรูปการศึกษาความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น และสอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปตามแผนการศึกษาชาติ 2. โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะเวลา 3 ปี ที่มีความเหมาะสม ครอบคลุมประเด็นที่สำคัญด้านการพัฒนาวิชาการที่เน้นผู้เรียนทุกกลุ่มเป็นเป้าหมายอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเป็นที่ประจักษ์ดังผลการแข่งขันทักษะด้านต่างๆ 3. โรงเรียนมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถและทักษะวิชาชีพ สามารถพัฒนาองค์กรใน ทุกๆ ด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. ด้านการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนจัดทำได้อย่างเป็นระบบเป็นหมวดหมู่ ครอบคลุมข้อมูลสารสนเทศของแต่ละฝ่าย และทันสมัย ได้มีการจัดเก็บข้อมูลในรูปของเอกสารคอมพิวเตอร์ ลงเผยแพร่ไว้ในเว็บไซต์ สามารถนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 5. ด้านการจัดสภาพแวดล้อม การพัฒนาและปรับปรุงอาคารสถานที่ภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้สวยงาม โดยโรงเรียนได้มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา ทำให้สภาพแวดล้อมร่มรื่น มีแหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนอย่างเพียงพอ สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องของทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐานมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรภายในสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษากับครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพที่สอดคล้องกับหลักสูตรท้องถิ่น 7. โรงเรียนได้มีการกำหนดติดตามและประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบด้วยกระบวนการ PDCA ผ่านโครงการการติดตามคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องภาคเรียนละ 1 ครั้ง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการตรวจติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาโรงเรียนเอกชน ประเภทสามัญศึกษาได้ 98 คะแนน อยู่ในระดับดีมาก และโรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนเอกชน ประเภทสามัญศึกษาที่มีคุณภาพสู่ความเป็นสากลอยู่ในระดับดีมาก จุดเด่นนะครับ จากการที่ผู้บริหารมีความตั้งใจมุ่งมั่น และมีวิสัยทัศน์ที่ดีในการบริหารงาน สามารถเป็นแบบอย่างในการทำงาน รวมทั้งโรงเรียนพระหฤทัยยังมีคณะกรรมการสถานศึกษาที่มีความตั้งใจ และมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาท ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการตรวจติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาโรงเรียนเอกชน ประเภทสามัญศึกษา จากหน่วยงานต้นสังกัดได้ 98 คะแนน อยู่ในระดับดีมาก และโรงเรียนพระหฤทัยผ่านการประเมินโรงเรียนเอกชน ประเภทสามัญศึกษาที่มีคุณภาพสู่ความเป็นสากลอยู่ในระดับดีมาก จุดควรพัฒนา 1. พัฒนาบุคลากรเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมพัฒนาทางวิชาชีพ ศึกษาดูงาน 2. พัฒนาบุคลากรครูให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Professional Learning Community PLC และเปิดโอกาสให้บุคลากรครูทุกคนมีส่วนร่วม มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. คุณภาพดีเยี่ยม 2. กระบวนการพัฒนา โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาครูให้ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการจัดกระบวนการสอนที่สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมกำหนดเนื้อหาสาระในกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัด เปิดโอกาสให้ผู้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดได้ปฏิบัติจริง ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สรุปองค์ความรู้ และสามารถนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดี เพื่อแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเอง ด้านการศึกษาอาชีพ การงานชีวิตและสังคม สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมได้ จัดทำโครงการรักและสืบสานวัฒนธรรมไทย โครงการการเรียนรู้จากชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย จากนี้โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะแสดงออกนำเสนอผลงานและความคิดเห็นคิดเป็นทำเป็นกระบวนการพัฒนาส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยเชื่อมโยงบูรณาการสาระการเรียนรู้และทักษะด้านต่างๆ ด้วยการสอนแบบ SC STEM Model เป็นการสอนที่เน้นผู้เรียนได้เชื่อมโยงความรู้ระหว่างสาระการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่วิทยาศาสตร์ โดยเข้าร่วมโครงการนักวิทยาศาสตร์น้อย สสวท ส่งเสริมการใช้ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ส่งเสริมโครงการแข่งขันหุ่นยนต์ส่งเสริมด้านเทคโนโลยี English ส่งเสริมด้านการเรียนภาษาเพิ่มการเรียนการทดสอบภาษา ฝึกพูดภาษาอังกฤษจัดทำโครงการพัฒนาภาษาสู่สากล โครงการส่งเสริมอัตลักษณ์และเอกลักษณ์พระหฤทัยรวมทั้งส่งเสริมด้านคณิตศาสตร์ได้แก่โครงการคณิตคิดเร็วเป็นต้น สภาพแวดล้อมสื่อการสอนและอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้กระบวนการสอนแบบโครงงานทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา กระบวนการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนที่เชื่อมโยงกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งการเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยได้จัดทำโครงการบูรณาการการเรียนรู้จากชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้รอบตัว มีจิตสำนึกที่ดีและอนุรักษ์ชุมชนของตนเอง ด้านการตรวจสอบและประเมินความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพครูผู้สอนได้ใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามธรรมชาติของวิชา การประเมินผู้เรียนจากสภาพจริงในการวัดและประเมินผลครูผู้สอนได้ดำเนินงานตามขั้นตอนทดสอบและประเมินผลอย่างเป็นระบบทั้งประเมินผลก่อนสอนระหว่างสอน และประเมินผลหลังสอนทำให้สามารถทราบถึงพัฒนาการของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมาย เหมาะสมกับผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนตามรายวิชาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผล โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผล และครูผู้สอนได้นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนในรูปของการวิจัยในชั้นเรียนไปนะครับ ก็คือผลการดำเนินงานครับ จะมีโครงการตัวชี้วัด และผลการดำเนินงานดังนี้นะครับ จุดเด่นนะครับ 1. ครูผู้สอนมีกระบวนการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมได้อย่างหลากหลาย 2. ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่นได้อย่างต่อเนื่อง 3. ครูผู้สอนได้มีการตรวจสอบและประเมินผลความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานการวัดและประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดควรพัฒนา 1. โรงเรียนโดยฝ่ายวิชาการควรจัดทำเครื่องมือให้ผู้เรียนวิเคราะห์ตนเอง เพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดเป็นรายบุคคลอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. พัฒนาบุคลากรครูทุกกลุ่มสาระให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยกระบวนการ Professional Learning Community PLC พัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามกระบวนการพุทธิปัญญาของบลูมได้แก่ 1. จำ 2. เข้าใจ 3. นำไปใช้ 4. วิเคราะห์ 5. ประเมินค่า 6. สร้างสรรค์ 4. พัฒนาและยกระดับการจัดการเรียนรู้ด้วยทักษะทางวิทยาศาสตร์โดยบูรณาการสอนแบบ SC STEM Model รวมทั้งการบูรณาการเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงและคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นลงในแผนการจัดการเรียนรู้ด้วย